พอดีมีเสียงมูลที่มาแจกข้าวครับ เลยจะลงมาเอาข้าว นี่ <laughs> นี่นะครับข้าวมื้อแรกของวันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเขาอยู่ข้างในบ้านพอดี เดินออกมาเจอพอดีกำลังจะกลับออกจากซอยไปก็เลยเรียกทัน ไม่งั้นก็อดกันครับวันนี้ บ้านนั้นน่ะ5 คนวันนี้คนเดียวครับ นี่นะครับ มื้อแรกของวันนี้ขอบคุณครับ เนี่ยมาแล้วครับ อันนี้ของสว่างชัยภูมิใช่ไหม ในของสว่างนะครับชัยภูมิ เกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ <laughs> กำลังจะเดินออกไป <laughs> นี่นะครับเห็นไหมครับ พอแล้วอันเดียวนั่นแหละพอแล้วให้คนอื่นเขาบ้างเดี๋ยวคนอื่นเขายังไม่ได้กินเลย วันนี้มาดูหน้าบ้านนะครับตรงโซนนนไฮซอย1แล้วก็เลยมาแก้เครียดกันนะเนี่ย ไม่มีอะไรทำนะเหงาๆครับ แก้เครียดซะหน่อยนะ ตกปลานี่แหละ สบายใจ หน้าบ้านเลย เหยื่อก็ลูกฟุตบอลด้วยนะ เผื่อมีใครหลงเหลี่ยมมาเนี่ยครับเหยื่อ สนุกเลยนะ ใครจะเลียนแบบบ้างก็ได้นะครับไม่มีปัญหา ดูนะครับเหยื่อผม เป็นไงอ่ะเจ๋งไหม ปลามันอยากขี่รถครับ นะแล้วแต่นะ เป็นไงล่ะค้างเลยไหมล่ะ